สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบสามตัวบน ชนกันหกสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับ ต่อไปเราเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เริ่มจากวันนี้เปลี่ยนชื่อช่องเป็น สูตรหวยไทย เก้าห้าหก นะครับ เพิ่มเติมเลขเก้าไปหนึ่งตัวนะครับ เก้าห้าหกเนาะ ให้มันครบสามตัวนะมันมีแค่สองตัว <laughs> คือตัวเลข เก้าห้าหกเนาะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ เพิ่มเติมเนาะไม่ได้เปลี่ยนมาเพิ่มเติมเลขเก้าเข้าไปเนาะ เป็นเก้าห้าหกแล้วกันนะ ให้มันครบสามตัวดูสิมันจะได้ครบสามตัวไหมวันนี้ <coughs> มาครบสามตัวบนนะครับจากสูตรร้อยสิบหน่วยของเรามาดูกันนะครับ มาที่มาของสูตรตัวไหนมายังไง ไงจัดแบบวัดดวงนะ ถ้าจัดแบบสามสูตรขึ้นไปนี่คือวัดดวงนะครับถ้าจัดแบบพอดีก็สองสูตรชนกันก็พอนะครับ ถ้าจัดเยอะๆสามสูตรขึ้นไปนะเท่ากับวัดเลย วัดใจเลยนะครับ นั่นเองนะครับที่มาของสูตรก็คือเนาะ A หนึ่ง V สอง C หนึ่ง C สอง D หนึ่ง D สอง จากเด่นร้อยสิบหน่วยเนาะ เด่นร้อยสิบหน่วยปกติมันก็เป็นสูตรมาครบสามตัวบนอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็มาเทียบกันใช้งานเนาะ ตั้งแต่ย้อนหลังเข้าไปจะเข้าสามตัวบนทั้งสามสูตรนั่นเองเพื่อเมื่อเอามาเทียบชนทั้ง ชุดละสามสูตรนี้มันก็จะกลายเป็นมันจะสามารถจับเป็นสูตรมาครบสองตัวบนได้นะครับเลือกเอาไปใช้นำก็ได้จับเป็นชุดมาครบสองตัวบนได้แล้วก็ สามชนสามสูตรชนแล้วกลายเป็นเด่น สิบหน่วยบนก็ได้นะครับเด่นมาสองมาหนึ่งในสองตัวใน สิบหน่วยบนหรือ มาหนึ่งในหนึ่งถึงสามตัวใน สามตัวร้อยสิบหน่วยนั่นเองนะครับ นั่นเองมันใช้ได้หลายแบบ หรือจะจับเป็นคู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยก็ได้นะครับแต่จับเป็นคู่มันหลุดมาแล้วหนึ่งงวดสองงวดแล้วก็ เข้ามานี้ก็หลุดนี่ถ้าจับเป็นคู่เนาะ ก็สูตรนี้ ก็เหมือนกันนะครับเด่นเด่นร้อยสิบหน่วย A B C สามสูตรเนาะเหมือนกันเนาะ A B C C เป็นสูตรร้อยเป็นสูตรมาของตัวบนทั้งหมดเนาะ นั่นเองนะครับ แต่นำวิธีการนำไปใช้ก็หลายแบบนะครับสูตรนี้ ถ้าจับคู่ถ้าชนแล้วมา จับคู่ร้อยสิบร้อยหน่วยร้อยสิบหน่วยนี่มันมาไม่ครบตั้งแต่ย้อนหลังไปนั่นมันจะมาครบสามตัวบนหมดแต่แต่พอเดินหน้าปุ๊บมันก็ครบมั่งไม่ครบมั่งไปเหลือสองตัวก็จับเป็นเด่น มาสองตัวได้นะ ชุดนี้มาสองตัวยังไม่หลุดนะครับหลุดงวดนี้งวดเดียวมาตัวเดียวหลักสิบหลักสิบหน่วยนั่นเองเราจะทำเป็นเด่นสิบหน่วยก็ได้นั่นเองครับ นี่ทำเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยก็ได้นะครับแล้วก็กลับมาเข้าสองตัวอีก ชุดนี้อาจจะจับเป็น คู่ร้อยสิบหน่วยสิบหน่วยมาในสองตัวก็ได้มันจับได้หลายแบบเนาะ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเนาะเท่ากันเหมือนทุกสูตรเลยเดี๋ยวอธิบายสูตรที่ใช้เลย เพื่อเป็นการใช้เวลานะครับ สูตรนี้นำมาใช้เป็นสูตรมาครบสามตัวคือสูตร เอ หนึ่ง เนาะ A A นี่คือ A เนาะผมเรียกมา เอ หนึ่ง ก็คือนี่เนาะ มันมาครบอย่างไร เอ หนึ่ง เนาะ ถ้าย้อนหลังจากนี้ไปมาครบตลอดเนาะ เอ หนึ่ง วันนี้มันมาสิบหน่วยบนหลุดตำแหน่งนี้นะเพิ่มตำแหน่งนี้เป็นหกมันจะเป็น หกแปดเจ็ดนั่นเองนะครับ และสองสองเจ็ดมาครบ แล้วก็สาม สามแปดแปดมาครบแล้วก็สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้ามาครบ สามห้าสอง สามห้าสองมาครบเพิ่มมันหลุดตำแหน่งนี้นะตำแหน่งเดียวกันนะครับ ผมจะเพิ่มหนึ่งตำแหน่งนั่นเองแล้วก็ สามเก้าสอง สามเก้าสองมาครบ สองสี่หกไม่ครบหลุดตำแหน่งนี้มันหลุดมันถ้ามันหลุดตำแหน่งเดียวกันเราสามารถปรับเพิ่มใช้งานได้ ถ้ามันหลุดสลับตำแหน่งนั้นมันก็จะปรับไม่ได้นั่นเองนะครับ มันล่าสุดออกสาม อ่าสามสองสี่ นั่นเองขาดไปสามตำแหน่งมันหลุดตำแหน่งนี้นั่นเองตำแหน่งนี้หมดเลยนะครับที่ที่หลุด งวดนี้ในระยะแปดงวดล่าสุดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวดล่าสุดนะแต่ถ้าย้อนหลังนี่เข้ามาตลอด แปดงวดล่าสุดจะหลุดตำแหน่งเดียวกันหมดเลยเนาะ สามสองสี่หลุดตำแหน่งนี้เป็นเลขสามนะ นั่นเองตำแหน่งแถวนี้นะแล้วก็ สองสี่หกก็หลุดตำแหน่งนี้เป็นเลขสองไงหนึ่งสองสามนั่นเอง และ สามห้าสองก็หลุดตำแหน่งนี้สามเพิ่มสามเข้าไปจะเป็นสามตรงนี้สามห้าสองแล้วก็ หกแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดหลุดตำแหน่งนี้นะหกก็เอง เพิ่มตำแหน่งตรงนี้เป็นหกวันนี้ก็ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้า หลุดตำแหน่งนี้คือแปดนั่นเองศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าหลุดตำแหน่งตรงนี้แปดเนาะก็เลยขีดแปดตรงนี้เนาะความหมายคือขีดก็คือ เอาเลขแปดมาเพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดนั่นเองนะครับ นะแล้วก็ สูตร บี สอง ที่เลือกมานะครับ ปกติมันเป็นสูตรมาสูตรมาครบสองสามตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือย้อนหลังก็หลุดย้อนหลังก็เดินดีนะครับสุดเดินดียาวมาก อะไรเอง แล้วก็ พอเอามานำมาใช้เดินหน้าแล้วก็จะมีเข้ามีหลุดนั่นเอง พอนำมาใช้ B อะไรเนาะ บี สอง เนาะไม่ใช่สูตรนี้ บี สอง หลุดสูตรไหนมั่งลองดูนะ หกเจ็ดแปดมาครบเนาะหกแปดเจ็ดแล้วก็สองสองเจ็ดมาครบสามตะบนสามแปดแปดมาครบสามตะบน สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าหลุดตำแหน่งนี้เนาะ เก้าแล้วก็ศูนย์นั่นเองเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง เองเพิ่มตำแหน่งตำแหน่งนี้มันจะได้ครบสามศูนย์เก้าสามห้าสองมาครบสามเก้าสองมาครบ เก้าสองแล้วก็สองสี่หก สองสี่หกหลุดในตำแหน่งนี้เองตัวนี้เพิ่มเก้าศูนย์นั่นเอง ตัวนี้เพิ่มหนึ่งสองเองตัวนี้เพิ่มเป็นเลขสองเองบวกหนึ่งเป็นสองนี่บวกหนึ่งเป็นศูนย์นั่นเองเพิ่มตำแหน่งเดียวกันเองมันตรงกันนะ มันตรงกันมันจึง นำมาใช้ได้ถ้ามันถ้ามันหลุดไม่ตรงกันนั่นก็ไม่ได้นำมาใช้นั่นเอง นี่มันหลุดตรงกันแล้วก็เพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดนั่นเองนะครับ แล้วก็สามสองสี่ใช่ไหมสามสองสี่ก็หลุดตำแหน่งเดียวกันนะสองสามขาดตำแหน่งนี้ แล้วก็เพิ่มบวกหนึ่งก็เป็นสี่อันนี้บวกหนึ่งก็เป็นสอง แล้วก็บวกหนึ่งก็เป็นศูนย์นั่นเอง วันนี้แปดแปดแปดงวดย้อนหลังนี่หลุด หลุดสามงวดแล้วก็เพิ่มตำแหน่งเดียวกันนะหลุดตำแหน่งเดียวกันด้วยสามงวดนั่นเอง วันนี้ก็ได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกก็เพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ดนั่นเอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับนี่คือที่มาของตัวเลขเนาะ ยังจะไม่เข้าใจว่าขีดมาจากไหนตัวขีดคือคือเพิ่มเพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดนั่นเองนะครับ ซี หนึ่ง ที่เลือกมาก็คือ C ซี หนึ่ง เนาะ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เนาะที่เลือกมา นี่คือ ซี หนึ่ง นะครับ ซี หนึ่ง คือ C แล้วก็ หลังจากสถิติ ยัง เดินสามงวดตลอดนะครับเออเดินสามตัวบนมาตลอดมาครบสามตัวบนตลอดนั่นเองนะครับ มาหลุดวันนี้สองตัวบนแล้วก็เดินตรงนี้ เข้าตัวเดียวนั่นเองสิบหน่วย แต่ถ้าใครติดตามสูตรนี้จะตำแหน่งนี้จะผิดแก้ไขแล้วแล้วก็ตำแหน่งเอสูตรนี้มันซ้ำกันนะ ซี สาม ซ้ำกันก็เปลี่ยนสูตรใหม่ ซ้ำกับสูตร B ซ้ำกับสูตร บี สาม ก็เลยเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็เลย ก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่นั่นเอง ตัวนี้ก็ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ตำแหน่งนี้เพิ่มใหม่นะถ้าใครติดตามจะรู้ แล้วก็ อันนี้มันหลุดหนึ่งตำแหน่งนี้ก็เพิ่มให้มันเข้าตำแหน่งที่มันหลุดเองคือหกตรงนี้เนาะ สูตรนี้จะ ยังไม่เคยหลุดนะครับแต่วันนี้จะไม่เลือกใช้นะดูไปก่อนผมเลือกใช้ไหนอะ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง กับ C ซี หนึ่ง กับ ซี สอง นะครับมันเข้ายังไง ซี หนึ่ง หกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดเข้าหกแปดเจ็ดทั้งสองสูตรสองสองเจ็ดเข้าสองสองเจ็ดทั้งสองสูตรสามแปดแปดเข้าสามแปดแปดทั้งสองสูตรสามศูนย์เก้า เข้าสามศูนย์เก้าทั้งสองสูตรสามห้าสองเข้าสามห้าสอง ทั้งสองสูตร สามเก้าสองเข้าสามเก้าสองทั้งสองสูตรสองสี่หก งวดนี้เข้าสองสี่หกสามตัวงวดนี้หลุดตำแหน่งนี้เป็นสองเนาะ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ห้านี่หนึ่งสองสามเองเพิ่มตำแหน่งนี้ เองแล้วก็ ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็หลุดตำแหน่งเดียวกันด้วยนะตำแหน่งเลขสองนี่หลุดเลขสี่นั่นเองสามสองสี่ฮะ สามสองสี่มันหลุดตำแหน่งเดียวกันแล้วก็เพิ่มตำแหน่งนี้สองงวดมันหลุดสองงวดตำแหน่งเดียวกันนะ มันหลุดสองงวดตำแหน่งเดียวกันนั่นเอง วันนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดขีดสามนะตำแหน่งนี้นะ เพิ่มมาเพิ่มมันมาอะไรอย่างนี้นั่นเองบางครั้งมันอาจจะกลับมาเข้าก็ได้นะสามตัวแต่ว่าเราเพิ่มตำแหน่งเพื่อไม่ให้มีตำหนิเพิ่ม เข้าตัวหนึ่งสองเข้าตัวหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดเพิ่มตำแหน่งที่หลุดคือสามนะนั่นเองขีดสามนั่นเองนะครับ และ สี่ สอง สี่ สอง สามตัวยังไม่เคยหลุดหลุดเพิ่งหลุดมาหลุด สาม สอง สี่นะครับ สาม สอง สี่ที่หลุดเนาะ หลุดเลขสามตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดขีดสามตำแหน่งที่หลุดได้ตัวเดิมเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ขีดสามตำแหน่งที่หลุดนั่นเองแล้วก็ เป็นที่สูตรที่ผมเลือกมาเนาะ แล้วก็ D D หนึ่ง D สองนั่นเองนะครับ D สามหลุด หลุดแล้วปรับไม่ได้ด้วยทั้งแปดตัวแล้วหลุด มาแค่หลักเดียวนั่นเองนะครับ นั่นเองสถิติเดินยาวเดินยาวนะแค่ลงมาลงให้ชมแค่ตัวอย่างแค่หน่อยๆเนาะเพราะว่ามันจะสุดหน้ากระดาษแล้วเนาะก็เลย มันเผลอคิดเผลอเขียนไปสี่สูตรเนาะมันก็เลยสั้นลง กระดาษก็เลยสั้นลงนั่นเอง งวดนี้ที่ยังเข้าอยู่นะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะแปดตัวแล้วก็ D สอง สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนี่คือที่มาของตัวเลขกันนะครับอันนี้ไม่ต้องขีดเพราะว่ายังเข้าอยู่ตัวนี้ก็จะ พักงานดูไปก่อน อันนี้ไม่ได้นำมาใช้เพราะมันหลุดสองตำแหน่งเลยนะครับ นี่มันหลุดสองตำแหน่งแล้วก็ปรับไม่ได้ เพิ่มใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวมันมีวิธีใช้อีกหลายแบบนะสูตรนี้จะนำมาใช้สองแบบถ้าสองแบบพอนะจริงมันใช้ได้สามสี่ห้าแบบนะ ตรงที่มาตัวเลขก็ตามนี้นะครับในวัดดวงเลยนะเนี่ยที่จริง งวดที่แล้วไหนนะ งวดที่แล้วเลือกมาสามสูตรนะครับ เลือกมาสามสูตร เข้าสองสูตรสามสองสี่สามสองสี่หลุดหนึ่งสูตรนั่นเองนะครับ วันนี้ชนการ หกสูตรได้ตามนี้นะครับ ชนหกสูตรศูนย์สองห้าเก้านะครับ ศูนย์สองห้าเก้า ศูนย์สองห้า เก้าศูนย์สอง ห้าเก้า ศูนย์สองห้าเก้า ศูนย์สองห้าเก้า ศูนย์สอง ห้าเก้า นั่นเองชนห้าสูตรศูนย์สองห้าเก้านั่นเองนะครับ นั่นเองวิธีการจับสามตัวบนนะครับถ้าเกิดสูตรเขาไม่หลุดเนาะถ้ามาครบสามตัวบนในสี่ตัวนี้ผมไม่ได้จับเบิ้ลนะถ้าจับเบิ้ลมันจะจับเบิ้ลหามันจะเพิ่มมาอีกสามเท่าตัวเลยนะครับเยอะ เขาจะจับ สมมติว่าไม่ไม่ไม่มาเบิ้ลหามนะครับ สมมุติว่าไม่มาเบิ้ลหามเราก็จับดังนี้เนาะถ้าจับเราจับเป็นคู่เราก็จับหนึ่งตัวเอง ศูนย์สองอย่างนี้ก็เอาศูนย์สองห้าเอาห้ามาใส่เอาเก้ามาใส่เป็นศูนย์สองห้า ศูนย์สองห้านั่นเองแล้วก็ศูนย์สองเก้าวิธีการจับเนาะ ศูนย์สองเก้าแล้วก็ ศูนย์ แล้วก็สอง ศูนย์สอง ห้า ศูนย์สองเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าเก้านั่นเองนะครับ ศูนย์ห้าเก้านั่นเองแล้วก็ สองห้าเก้านั่นเองนะครับสองห้าเก้า นั่นเองนะครับนี่วิธีการจับสามตัวบนนะครับ สามตัวบนนั่นเอง ไม่เน้นตรงนะครับไปกลับได้ นั่นเองสี่ชุดนี้ถ้าเบิ้ลหามจะมากกว่านี้สาม สามเท่านั่นเองนะครับนั่นเองแล้วก็แต้มรองของตัวบนในพีที่แล้วเนาะ ได้สอง แต้มรองของตัวบนเนาะในพีแล้วสองสามหก แปดเก้าชุดไหนบวกกันได้ สองสามหกแปดเก้านั่นเองเป็นตัวเด่นนะครับในชุดนี้ ศูนย์บวกสองบวกห้าได้เจ็ดแต้มเจ็ดไม่ชน ศูนย์บวกสองบวกเก้าแต้มหนึ่งไม่ชนศูนย์บวกห้าแต้มสี่ ศูนย์บวกห้าบวกเก้าสิบสี่ไม่ชนแต้มสี่สอง บวกห้าบวกเก้าสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่สองสองบวกห้าบวก เก้าเป็นสิบหก แต้มหกชนแต้มหกนะครับ ตรงนี้ชนเนาะ เก้าตรงนี้นะ ชนเด่นแต้มหกนั่นเองนะครับ อันเอง สามตัวบนถ้าถ้าไม่มาเบิ้ลหามเนาะ ถ้าสูตรมาครบแล้วไม่มาเบิ้ลหามแล้วแต้มเข้า อันเองตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่าถ้าสูตรมาครบ ไม่มาเบิ้ลหามแต่แต้มไม่เข้าก็อยู่ในสามชุดนี้นะครับใครจะวัดไปชุดแบบไหนเอชุดไหน ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับก็ทำไปตามสูตรนะครับไม่ทำ ไปตามสูตรให้ชมกันนะครับนี่เป็นชุดเด่นสำหรับ ตามตัวบนนะครับ นะครับตัวบน ชนแต้มนะชนแต้มหกอันนี้ นะตัวรองถ้าแต้มไม่เข้านะถ้าแต้มที่คัดมาไม่ไม่เข้าแต่เด่นแต่มาครบไม่เบิ้ลหามก็จะอยู่ในสามชุดนี้นั่นเองนะครับก็จะให้เป็นสีเหลืองเนาะ สุ่มมานะเผื่อมันจะมาครบ ผมก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเข้าจะหลุดเนาะถ้ารู้นี่ก็หาตัวมันไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรก็ช่างถ้ารู้สูตรจะเข้านั้น ก็ได้ตัว หาง่ายๆนี่นะครับมันหายากตรงที่เราไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะเดินต่อ นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถจับสองตัวบนได้ในคลิปเดียวนะ ถ้าสามตัวบนเข้าสองตัวบนก็จะเข้าด้วยนั่นเองก็มาจับอย่างนี้เนาะศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สองศูนย์ห้า ศูนย์เก้าแล้วก็สองห้า สองห้า สองเก้านั่นเอง สองห้า สองเก้าแล้วก็ห้าเก้า ห้าเก้าแล้วก็เบิ้ลตัวเอง ศูนย์ศูนย์ สองสอง ห้าเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ สองสอง ห้าเก้าเก้านั่นเองนะครับวิธีการจับสองตัวบนตามนี้เนาะ แล้วก็เด่นสิบหน่วยบน เด่นสิบหน่วยบนสามสูตรที่เราคัดในทุกๆ อี พี นะครับก็จะใช้ สามสูตรนี้นะครับเป็นกรรมการและเด่นแต้มสิบหน่วยบนกรรมการสี่สูตรเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ สองชนกี่สูตรศูนย์ สองชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนชนสองสูตรนะครับไม่ชนแต้ม ศูนย์ ห้าชน หนึ่งสูตรห้าห้าได้ห้าชนสองสูตรไม่นั่นเอง ศูนย์ เก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรศูนย์บวกเก้าได้เก้า ชนสองสูตรนะครับชนเด่นสองไม่ชนแต้มสองห้าชน หนึ่งสูตรชนสองสูตรสองห้าได้เจ็ดก็ชนแค่สองสูตรนั่นเองนะครับ สองเก้าชนกี่สูตรสองเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรสองบวกเก้าได้หนึ่ง ก็ไม่ชนแต้มนะชนเด่นสามสูตรแต่ไม่ชนแต้มแล้วก็ ห้าเก้าได้หนึ่ง ชนหนึ่งสูตรนี่ห้าเก้าเนาะ ชนหนึ่งสูตรชนเด่นหนึ่งสูตรชนเด่นสองสูตรชนเด่นสามสูตรห้าบวกเก้าได้สี่ชนแต้มด้วยก็เป็นชน สี่สูตรนั่นเองนะครับ ศูนย์ศูนย์ชนศูนย์ชนศูนย์ศูนย์ไม่ชนศูนย์ชนแต้มแค่ ชนแต้มสูตรเดียวแล้วเด่นไม่ชนสองสองชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรทั้งสองได้สี่ชนสามสูตรนะครับ ห้าห้าชนหนึ่งสูตรชนหนึ่งสูตรชนชนเด่นหนึ่งสูตรห้าบวกห้าได้ศูนย์ได้สิบนะก็สิบคือแต้มศูนย์นั่นเองนะครับก็จะได้ชนสองสูตรนะครับเด่นหนึ่งสูตรแต้มหนึ่งสูตร เก้าเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรเก้าเก้าได้แปดชนสามสูตรนะครับเอาละ ชนสามสูตรนะครับจะเป็นตัวรองนะครับ เด่นสูตรสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนะครับเด่นรองก็ชนสามสูตรนี้นะครับ หนึ่งก็ชนสามสูตรนี้นั่นเอง ชอบเด่นสุดเลือกเด่นสุดชอบเด่นรองชอบก็เลือกเด่นรองได้นะครับแยกเป็นสองกลุ่มเนาะ เด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนะครับ สุดสีชมพูเด่นรองสีเหลือง จับสามตัวบนเราจับสองตัวบนได้ในตัวนะถ้าสูตรเราเข้านะ อันนี้นะครับออกสีเหลืองอีกหนึ่งตัว อันนี้นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับ อี พี ที่สิบสองแล้ว ใครไม่ทันคลิปไหนให้กดชื่อช่องสูตรไทยเก้าห้าหก แล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ